เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Unior นะครับ หรือ Unior นะครับ และแล้วแต่คนจะอ่านนะ แต่บางคนเขาก็อ่าน Unior นะครับ ก็ตัวนี้อยู่กับประแจวัดแรงบิดนะครับ ขนาด สามทับแปด นะครับ ห้า ถึง หนึ่งร้อยสิบ นิวตันนะครับ สิบ นิวตันเมตรนะ ก็เดี๋ยวดูกล่องก่อนแล้วกัน กล่องก็เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แล้วก็แปะสติกเกอร์มาแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เปิดอย่างนี้ โป๊ะแปะ โป๊ะแปะเนี่ยนะครับ ก็จะมีด้ามอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้ามกันก่อนนะ ตัวด้ามนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะ ผมให้ดูนะ ดูงาน นี่ก็จะเป็นหน่วยวัดนะครับ มีอยู่สองหน่วยนะ สองด้านเห็นไหม มี เค พี เอส นะครับ กับนิวตันเมตรนะครับ ตัว ตัวปรับเลขก็จะเป็น หนึ่งถึงหก นะครับ <laughs> มันก็จะแปลกๆหน่อยนะ คือใครใช้รุ่นอื่นมาก็จะไม่ค่อยชินหรอก เป็นด้ามกัดลายปกติเลยนะครับ แล้วก็ที่ตัวด้ามก็จะมี serial number ของประแจวัดแรงบิดแต่ละแท่งนะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่น สองหกสี่ นะ เขาก็จะสกรีนยี่ห้อโลโก้เขามาเลยนะครับ อืม ตัวนี้ก็เป็นหัวมันนะ ซ้ายขวาได้นะครับ แต่แนะนำให้ขันเข้าอย่างเดียวนะครับ อย่าไปขันออก มันจะเสีย <laughs> อืม นะครับ งานประมาณนี้เลย คือถ้ามันวัดไม่เที่ยงตรงก็คือมันไม่มีประโยชน์ เหมือนด้ามกอกแกกด้ามหนึ่ง อันนี้ สามพันสองร้อย นะครับ อืม ราคา สามพันสองร้อย นะ เดี๋ยวนะ เขาก็จะมีใบให้เราด้วย เดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่นะครับ เขาจะมีใบคู่มือนะครับ วิธีการใช้นะ ปรับห้ามใช้ยังไง ใช้ยังไงได้นะครับ เขาจะบอกนะครับ ใช้ยังไงได้ ใช้ยังไงไม่ได้นะครับ แล้วก็ใบที่สำคัญที่สุดก็คือใบรับรองนะครับ ใบ Certificate นะครับ ของเขานะครับ ใบเซอร์นั่นเองนะ เขาก็จะบอกว่า Serial Number ตัวนี้นะครับ มีอัตราการบวกลบอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ความคลาดเคลื่อนของเขานะครับ ก็จะเป็น หน่วยวัดนิวตันเมตรเป็นหลักนะครับ max สุด หนึ่งร้อยสิบ นะ ก็ไอ้ serial number ตรงเนี้ยจะต้องตรง เห็นปะ ตรงนี้มันเป็นเลขนี้นะ ให้ดูเลข เห็นไหม ลงท้ายด้วย ห้าสี่ห้าหก อ่ะ ตรงกันนะ serial number ตรงกันนะครับ รุ่นตรงนะครับ สองหกสี่ นะ รุ่นตรง รุ่นตรง โอเค สองหกสี่ นะ เขาจะวัดค่าแรงบิดทั้งหมด อืม ห้าครั้งนะครับ ห้าครั้งในแต่ละแรงบิด เขาทดลองที่ ยี่สิบหก ก่อนนะครับ ยี่สิบหก นิวตัน นะครับ เขาก็ขัน ห้า ครั้ง ปึ้ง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  มันก็ได้ ยี่สิบหก จุดเจ็ดสาม ยี่สิบหกจุดสี่หนึ่ง ยี่สิบหกจุดหกสอง ยี่สิบหกจุดสามสาม ยี่สิบหกจุดศูนย์แปด อย่างเงี้ยนะครับ เขาก็หาค่าเฉลี่ยสูงสุดกับต่ำสุดมาให้นะครับ มันก็คลาดเคลื่อนบวกลบไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เท่าที่ขันเนี่ย มันก็ไม่เกินหนึ่งนะ ยิ่งค่าน้อยยิ่งไม่ ไม่เพี้ยน ยิ่งเยอะมันจะยิ่งเพี้ยนเข้าไปใหญ่นะครับ อันนี้ก็ทดลองที่ หกสิบแปด นะครับ ก็ใกล้เคียง หกสิบแปด นะครับ อ่า ถือว่าใช้ได้นะ เพี้ยนสุดก็ถ้าตั้ง หกสิบแปด เพี้ยนสุดก็เป็น เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็เพี้ยน เพี้ยนต่ำสุดก็เป็น หกสิบห้าจุดสองแปด นะ แล้วก็เทส หนึ่งร้อยสิบ นะ อีก ห้า ครั้ง หนึ่งร้อยสิบ นี่ก็ค่อนข้างตรงนะ เกินมาสอง เกินมาหนึ่ง เกินมาสอง ต่ำกว่าหนึ่ง นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วมันก็บวกลบนะครับ อยู่ในค่าบวกลบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ งานนะให้ดู ถามว่า finishing ดีไหม ผมว่ามันไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่งาน finishing เนี่ย ดูดิ งานโลหะมันอะนะครับ อืม แต่ว่าในเลนส์ราคานี้อ่ะ มันก็ได้ประมาณนี้แหละครับ คือถ้าถูกกว่านี้มันก็ มันก็มีอ่ะนะครับ ของยี่ห้อ Force อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่มีใบเซอร์อะไรเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็แพงมาหน่อยนะ คุณภาพมันก็เพิ่มมาหน่อยนึง ความแม่นยำ <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อืม ถ้าเป็นตัวอื่นก็เป็นหมื่นนะครับ ถ้าเอาแบบคาดเคลื่อนน้อยๆก็เป็นหมื่นนะครับ ตัวเป็นหมื่นบางตัวยังคาดเคลื่อนบวกลบสามเลย บวกลบสี่ก็มีนะครับ ก็ผมเอาแค่นี้แหละ ใช้งานทั่วไปนะครับ แค่นี้ก็หรูแล้ว บางคนใช้ของจีนไม่มีคุณภาพก็ถมไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปนะครับ ว่าเดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้นะครับ ว่าไอ้ประแจวัดแรงบิดเขาใช้กันยังไงดูแลกันยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ